นี่นะครับจะรีวิวหนึ่งเวฟ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวปี สองพันยี่สิบ นะครับ ล่าสุดเลยเดี๋ยวเราจะลองขี่ให้ดูนะครับ เป็น Honda Wave ตัวล่าสุดเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะพาขี่ให้ดู ว่ารถเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวไม่มีอะไรเลย ตัว ตัวเริ่มต้นเลย มีระบบไฟฟ้าแค่หัวฉีด กับ แต่นะครับไฟหน้า โอเค ไป อ้าวแต่ไม่ติดนะครับ เกิดอะไรขึ้น อ่า ติดแล้ว เมื่อกี้ตามไม่ติดนะครับ โอเค ไป อ่า Honda Wave ร้อยสิบตัวใหม่นี่คือ เป็นเครื่องยนต์ใหม่นะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัว เรียกว่า Smart Engine นะครับ ช่วยเรื่องความประหยัดทนทาน แล้วก็แรงด้วย ก็แรงจริงนะ หกสิบแปดสิบเนี่ยสบาย เรื่องประหยัดน้ำมันนี่ก็คือ เราขี่มาทำงานเนี่ย บิดไปเลย ยังไงก็อยู่ที่ ประมาณห้าสิบ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยได้สบายเลย สบายมาก ขับง่าย คล่องตัวสุดๆนะครับตัวนี้ ตอนนี้น้ำมันแพงมากขับรถยนต์ไม่ไหว อยากขับรถยนต์อยู่แต่ขับไม่ไหวนะครับเพราะว่าน้ำมันนี่ราคา โหดมาก ขนาดขี่รถมาทำงานในวันหนึ่งยัง ตกวันละ หกเจ็ดสิบแปดสิบบาทได้นะครับ ตอนนี้ราคาเบนซินแพงมาก ไม่มีทางเลือก วิ่งดีมาก ตอนนี้ลมเย็นๆนะเนี่ย เหมือนฝนจะตก ตัวรถเนี่ยเล็ก แล้วก็เบา ไม่มีความท้าทายเลย ตัวรถเล็ก ขนาดตอนขี่เนี่ยรู้สึกว่าเล็กมากแล้วก็เบา ขี่ทำให้ รู้สึกขี่ง่าย คล่องตัว เสียงเครื่องก็เงียบ เสียงเครื่องเงียบมาก นี่เรากำลังลอยข้ามถนนอยู่ ดูรถกัน อันตรายมาก เออดีแล้วครับขออนุญาตไปครับ ไป ตัวการเข้าเกียร์ก็ถือว่า ใช้ได้ ขับง่ายมาก วันนี้รถเยอะมากครับดูส่วนใหญ่ตอนนี้รถก็จะเป็น รถกระบะ รถเก๋งก็จะน้อยหน่อย แต่ส่วนใหญ่คนขี่ก็จะขี่รถกระบะนะครับตอนนี้ รถกระบะรถเครื่องดีเซล คนจะใช้เบนซินน้อยหน่อยเพราะว่าน้ำมันเบนซินตอนนี้ราคา สูงมาก ตอนนี้ที่เติมอยู่เป็น อี ยี่สิบ น้ำมัน อี ยี่สิบ ก็คือตัวล่างสุดที่ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ตัวใหม่เติมได้นะครับ Honda Wave ร้อยสิบ i ตัวใหม่เติมได้น้ำมันได้ ได้สามอย่าง ก็คือ เก้าห้า เก้าหนึ่ง และ อี ยี่สิบ ทำให้ตัวเลือกในการ เติมน้ำมันเนี่ยเยอะมาก เติม อี ยี่สิบ เนี่ยลิตรละสี่สิบสามบาทวิ่งได้ประมาณห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตรนะ บิดบิดเต็มที่เลยก็ได้ห้าสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อลิตร ไม่กินเลย กินน้อยกว่า เอ่อ เรื่องอื่น พอสมควรเหมือนกัน ประหยัดแบบไม่ต้องพยายาม เมื่อก่อนตอนขี่รถยนต์ รถยนต์ที่ว่านี้ไม่ใช่รถยนต์ที่กินน้ำมันด้วยนะไม่ใช่เครื่องใหญ่เลยนะ เป็นซูซูกิเซเลริโอนะเครื่อง หนึ่งพัน ซีซี ก็ยัง ยังต้องวันหนึ่งนี่ต้องมีสองร้อยห้าสิบบาทนะมาทำงานเนี่ย ก็เลยได้เปลี่ยนเป็นมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์เนี่ยช่วยให้เราประหยัด ต้นทุน ในการมาทำงานได้เยอะเหมือนกัน เพราะตอนนี้ ขี่รถ เอ่อ ที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินเพียวๆไม่ไหว มันบาดเจ็บมากเลยแต่ละเดือน เราจ่ายค่าน้ำมันไปทีนี่เป็นอาทิตย์หนึ่งเนี่ยใช้แบงค์พันนะ หนึ่งอาทิตย์นี่แบงค์พันปิวนะ ไม่พอด้วย วันหนึ่งสองร้อยห้าสิบก็ต้องแบงค์พันแล้วก็ตามด้วยเอ่อ อีกสองร้อยห้าสิบอ่ะอาทิตย์หนึ่งก็คือ หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าเป็นค่าน้ำมันที่โหด มาก โหดใช้ได้ ตอนนี้ใช้เก๋งมันติดไม่ไหวจริงๆ ต้องเปลี่ยนไปฮอนด้าเวฟนะ แต่เราก็เลือกตัวเริ่มต้นที่สุดเลยเพราะว่า มันใช้ต้นทุนในการ ซื้อต่ำมาก ข้อดีของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวใหม่ก็คือมีให้เลือกหลายเกรดมีสี่เกรดให้เลือก มีตั้งแต่ สามหมื่น ปลายๆไปจนถึง ห้าหมื่น บาทนะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้น ทำให้ไม่ต้องใช้เงินเยอะไม่ต้องลงทุนเยอะนะในการ ที่จะออกมอเตอร์ไซค์มาขี่ เราคิดง่ายๆนะเราเติมน้ำมันเนี่ย เดือนละ สี่ห้าพันบาทนะสี่ถึงห้าพันนะ เอาส่วนต่าง สี่ถึงห้าพันค่าน้ำมันเนี่ย ตอนเนี้ย สามารถมาซื้อมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งได้เลย เพราะว่าน้ำมันไม่น่าจะลงในเวลาสั้นนี้นะ ราคาไม่น่าจะลงเร็วๆเพราะว่าต่อไปน่าจะมีแต่แพงขึ้นไปเรื่อยๆ ทำให้ระยะเวลาที่คาดว่าน่าจะคุ้มทุนคันเนี้ยอยู่ที่ประมาณ หกเดือน ถ้าเราขี่มาทำงานได้หกเดือนเนี่ยเหมือนเราได้ เราเอาค่าน้ำมันของเราอะ มาซื้อมอเตอร์ไซค์ โอ้โห ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆเลยนะ โอ้ยโทษโทษโทษ โอ้ยโทษโทษโทษ โอ้ ไม่เห็นโทษโทษโทษ ถือว่าค่าน้ำมันเนี่ยคุ้มมากเลยนะ ค่าน้ำมันนี่คุ้มสุดๆ ที่เจออุบัติเหตุนิดหน่อยนะโห เราเป็นมือใหม่นะเราขี่ไม่ค่อยชำนาญนะอันตรายมาก รถค่อนข้างเยอะนะวันนี้ ค่อนข้างจะจอแจอยู่ เมื่อกี้เบรกถึงกระดิบเลยนะโอ้หัวใจหัวใจสั่นเลยนะ โอ้โห ช็อกเลย ตอนนี้อากาศค่อนข้างจะเย็น มันฝนจะตก ถ้าฝนตกมาเราจะทำคลิปต่อได้ไหมเนี่ย ขี่ไปนะครับ เก้าสิบได้สบาย ตอนนี้ท้องฟ้าค่อนข้างจะมืดตึ๊บนะ มืดตื้ออะท้องฟ้าแบบมืดตื้ออะ อ่าไต่โค้งได้ดี ยางติดรถมาเมื่อกี้เบรกทิ้งนี่ ดิฟเลยนะ ล้อหลังนี่ปัดเลยนะ โอ้ควันดำนะครับ กระบะควันดำใส่ แล้วคนขี่รถยนต์มาก็ไม่ชินนะกระบะควันดำใส่อย่างนี้นะได้กินเต็มเต็ม โอ้เมื่อกี้ได้ลองใช้ ระบบย้ำเบรกนะ เบรกสุดๆปัดเลยอ่ะ ไปได้เบรกอยู่ตอนนี้น้ำมันลงมาพอสมควรเลย ตอนแรกมาอยู่ครึ่งถัง ไปยี่สิบ เติมไปร้อยเดียวประมาณได้สองจุดสามสามลิตร ถือว่าได้น้อยมากน้ำมันร้อยหนึ่ง การจะใช้น้ำมันหนึ่งลิตรให้คุ้มค่าคือต้องขี่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะตอนนี้นะไม่มีวิธีอื่นนะ เวฟร้อยสิบไอตัวนี้เป็นตัวที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในกลุ่มรถแม่บ้าน ของ Honda แล้วนะครับ ไม่มีตัวไหนประหยัดเท่าเอ่อเวฟร้อยสิบไอตัวนี้แล้วนะครับ เวฟร้อยสิบไอตัวนี้ประหยัดสุด เมื่อกี้ตอนแรกตกใจเลยนะ เอ่อสตาร์ทไม่ติดนะ อ่า สตาร์ทแล้วเครื่องดับไป แล้วเมื่อกี้ขี่มาเจอรถ เลี้ยวอีกนะครับ เรา สถานการณ์ของมอเตอร์ไซค์นี้ค่อนข้างจะจะคาดเดายากกว่ารถยนต์นะ ก็ตื่นเต้นดีนะครับ ไปต่อ เอ่อตอนนี้สิบล้อขี่ ขี่กินเลนมาทางเรานะครับ เอ่อเราก็แซงไม่ได้นะครับตอนนี้เดี๋ยวก่อนเพราะว่าถนนค่อนข้างจะไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเราพยายาม วิ่งปกตินะครับแล้วก็ ว่า ไปไปนะครับดูเร่งครับโอ้เก้าสิบ เก้าสิบครับไป โอ้แรงมาก หมดแล้วนะครับ เก้าสิบ แปดสิบกิโลเนี่ย ประมาณเลยแปดสิบกิโลเนี่ยบิดเต็มที่อย่างนี้เลยนะ บิดแบบไม่ได้เต็มที่มากอะบิดประมาณแปดเก้าสิบเนี่ย ใช้ แปดสิบกิโลเนี่ยใช้ประมาณ เอ่อ ลิตร ลิตรลิตรไม่ถึงสองลิตรนะ ก็ยังเหลือ ตอนนี้ลมเย็นมากฟ้ามืดตื้อ โอ้บิดเก้าสิบนะ สั่นไหมดูดูสั่นไหม เสียงดังไหม ไม่ดังนะโอ้โหตอนนี้ฟ้ามืดตื้อเลย ขี่ทะลุฝนไหมเนี่ย สุดยอดนะ ขี่ไปลุ้นไปนะ โอ้โหสุดยอด ดินนะครับนี่ขี่บนดินโอ้ โอเค ถือว่าเรียบร้อย ไปเลี้ยวเลี้ยวแซง ด้วยความเร็วเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วกลับเข้ามานะครับ เราพยายาม ขี่หลบรถไว้ คือผมก็ไม่ได้ใช้มอเตอร์ไซค์เป็นประจำนะครับแต่ตอนนี้เหมือน เป็นวิกฤตของราคาน้ำมันนะ เราก็เลยต้องปรับตัวเองให้เร็ว เพื่อให้เราอยู่รอดต่อไปใน สถานการณ์แบบนี้นะครับ ยิ่งเราปรับตัวเองเร็วเท่าไหร่เราก็ยิ่งจะอยู่รอด คือถ้าเรา เราไม่ปรับตัวเองเนี่ยเรายังดึงดันที่จะใช้รถที่เป็นน้ำมันเบนซินอยู่แล้วเรายังขับมาทำงานเนี่ย รายได้ที่เรามีเท่าเดิมเนี่ย มันจะไม่พอนะครับเพราะปกติเนี่ยเรา เราจะใช้กันเต็มวง วงเงินอยู่แล้วนะ โอ้ข้างหน้าฝนตกนะ โอ้ข้างหน้าฝนตก มืดดำมืดเลยนะ ปกติเงินเดือนเนี่ยเราใช้กันเต็ม วงเงินอยู่แล้ว ไม่เคย ไม่เคยใช้ไม่หมดสักทีนะ ก็ถือว่าเป็นคนที่บริหารเงินได้ พอสมควรนะ แต่ก็ยังไม่พอนะก็ต้องมาขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ดี สุดท้ายแล้ว เราจะขี่อะไร ก็ได้ให้เราทำงานได้ถึง โดยที่ราคาถูกที่สุด ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีในการซื้อ Honda Wave นะ คนแบบผมมีจำนวนไม่น้อยในสังคมอย่างแน่นอน ที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้อาจจะยังไม่กล้าขี่มอเตอร์ไซค์นะ ก็ลอง ลองดูคลิปนี้แล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าอยากจะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไหม เพราะการขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้แย่มากที่ผมลองขี่มานะ ขี่ทางไกลด้วยวันหนึ่งเนี่ยแปดสิบโลอ่ะไปสี่สิบกลับสี่สิบ ขี่ทุกวัน ก็ต้องระวังเอา คอยระวังรถเอา พยายามใส่อุปกรณ์ safety ครบนะถุงมือ หมวกกันน็อก ตอนนี้ฟ้ามืดตึ๊บเลยครับ โอ้ ตอนนี้ท้องฟ้ามืดมาก เดี๋ยวถ้าฝนตกนี่ อาจจะต้อง หยุด ถ่ายก่อนนะเพราะว่า อุปกรณ์การถ่ายของเราไม่กัน ไม่กันน้ำฝนนะ ที่ความเร็วที่ใช้อ่ะถ้าเราขี่แปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย เราใช้เวลาครึ่งชั่วโมง ถึงจุดหมาย ซึ่งไม่ต่างกับรถยนต์ รถยนต์ก็ขับได้เท่านี้เหมือนกัน แปดสิบเก้าสิบ ถึงฝนจะตกถึงขี่มอเตอร์ไซค์ฝนตกเปียกก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมันก็แห้งเอง สุดท้ายแล้วก็จะแห้ง ฝนตกเปียกยังดีกว่าไม่มีเงินใช้สิ้นเดือนนะครับ ตอนแรกผมใช้รถยนต์เนี่ย เออผมไม่ใช้บัตรเครดิตในการ เลือกจ่ายนะค่าน้ำมัน แล้วเดือนหน้าก็จ่าย ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆว่าตอนนี้ลมแรงมากนะดูดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหรถสายเลยรถสายรถสาย รถสายเลยครับ ลมแรงรถสาย เอาไม่อยู่นะโอ้รถสายรถสายโอ้โหลมแรง โอ้ โอ้รถสายเลยครับ โอ้ ลมแรงมาก รถไปเลยอ่ะ รถไปอ่ะ ตกใจอ่ะ รถถึงรถไปอ่ะ โอ้ตอนนี้ฝนยังไม่ตกเลยครับแต่เย็นมากแล้วรู้สึกเย็น เย็นเย็นออกเย็นเย็นเหมือนเหมือนมี มันมีฝนตก เย็นมาก อืมโอ้ยเหี้ยกล่องเบี้ยวเลยครับตกหลุม โอ้กล้องเบี้ยวเลย กล้องเบี้ยวไปนิดหน่อยโอเค กลับมาเหมือนเดิม จะได้โอเคแหมกล้องเบี้ยวเลยเมื่อกี้ตกหลุมนะครับไม่ได้มองนะครับ หลุมใหญ่มาก ว่าดูลมฝนอยู่นะครับ พายุ อะไรเข้าไม่รู้ครับเนี่ยขออย่าให้ตกนะครับเพราะผมจะไม่ไม่อยากเปียกนะครับ โอ้ ตอนนี้ก็ขี่มา เติมน้ำมันเป็นร้อยนึงเมื่อวานตอนขากลับ ได้มาประมาณครึ่งถังแหละ ครึ่งถังนี่ขี่ ไปกลับแล้วก็มาแล้วก็กลับได้เลยนะ สองลิตรเลย สองลิตรขี่ได้หมด สี่สิบคูณสามอ่ะ สี่สิบกว่านะคูณสามแต่ตอนนี้เย็นมากมันฝนจะตกเลย เย็นมากเย็นมาก โอ้ลมแรงมาก โอ้เขียวนะเนี่ย ตอนนี้ลมพัดแรงมากขี่เร็วไม่ได้นะครับ ตอนนี้ลมค่อนข้างแรง ลมค่อนข้างแรงมาก ขี่เร็วไม่ได้เลย โอ้ลมแรงสุดๆเลยนะครับ โอ้โห ลมนี่พัดปลิวเลยนะรถปลิวเลย เบาหน่อยนะ ตอนนี้ลมค่อนข้างจะแบบ แรงมากข้างหน้าฝนตกแล้ว เอาแล้วตอนนี้ฝนตกแล้วครับ หยุดเลยนะครับ อันนี้ฝนตก โอเควันนี้เราจะหยุดรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเค อันนี้ฝนตกแล้ว ฝนตกแล้ว ใส่เสื้อกันฝนกันนะครับ โอเคครับวันนี้ ลาแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ